อีกหนึ่งเรื่องราวด้วยกันนะคะเป็นเรื่องราวดีๆค่ะบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะคะหรือ CPF จับมือกลุ่ม True และบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนค่ะร่วมกันมอบผลิตภัณฑ์อาหารซิมอินเทอร์เน็ตและเครื่องดื่มให้สถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยเพื่อร่วมกันช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะให้แก่แรงงานชาวเมียนมาที่พำนับอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
นายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF นายสุภกิจวัฒนดิตหัวหน้าคณะผู้บริหารกลุ่มด้านการพาณิชย์บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและนายซีเทียนโป Chief International Business Officer บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนร่วมกันมอบผลิตภัณฑ์อาหารซิมอินเทอร์เน็ตและเครื่องดื่มภายใต้โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ซึ่งประกอบด้วยไข่ไก่ข้าวสารน้ำมันพืชซิมทรูและเครื่องดื่มให้แก่มิสเตอร์อูเมียวเมียนตันเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยเพื่อร่วมช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ให้แก่แรงงานชาวเมียนมาที่พำนักอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครณห้องประชุมชั้น 2 สถานทูตเมียนมาถนนสาทร นายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐกล่าวว่า CPF ตระหนักดีถึงความเดือดร้อนของประชาชนทุกคนจากสถานการณ์โควิด -19 จึงได้ให้ความช่วยเหลือผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่มมาตั้งแต่การระบาดครั้งแรกภายใต้โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 และครั้งนี้เป็นการระบาดรอบใหม่ที่เริ่มต้นจากพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งมีแรงงานชาวเมียนมาเป็นจำนวนมาก ดังนั้น CPF จึงนำไข่ไก่ CP ข้าวสารตราฉัตรน้ำมันพืชและน้ำดื่ม CP มามอบผ่านสถานทูตเมียนมาเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือนี้ไปยังแรงงานเมียนมาทั้ง 1,200 ครอบครัวที่อยู่ระหว่างกักตัวเองอยู่ในที่พักซึ่งจะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการลดโอกาสการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนี้
เรื่องอาหารการทานเนี่ยครับอาจจะมีความยากลำบาก เพราะจะมีจำนวนหนึ่งนะครับที่ทราบจากสถานทูตเนี่ยถึง 1,200 ครอบครัวนะครับที่ต้องกักตัวอยู่นะครับวันนี้ CPF เองทาง True นะครับแล้วก็พันธมิตรของเรานะครับทางโอสถสภาเนี่ยครับก็ร่วมกันนะครับนำสินค้าประมาณ 10 รายการบริจาคให้กับ 1,200 ครอบครัวที่อยู่ในระหว่างช่วงของควอรันทีนอยู่โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เกิดมาโดยที่ยากที่จะบอกมาจากไหนนะครับผมคิดว่าทุกคนก็อยากจะ take care ป้องกันตัวนะครับก็ไม่อยากให้พวกเราไปคิดว่าเหตุเกิดจากชาวพม่าทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากจะเป็นโควิดแน่นอนนะครับแต่เมื่อเกิดแล้วเนี่ยก็ขอให้พวกเราทุกคนร่วมพลังกันนะครับ
ด้านนายสุภกิจวัฒนดิตหัวหน้าคณะผู้บริหารกลุ่มด้านการพาณิชย์บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนกล่าวว่ากลุ่มทรูยังคงพร้อมเดินหน้าเคียงคู่คนไทยให้ชนะโควิด -19 ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยครั้งนี้ได้จัดเตรียมซิมเฉพาะสำหรับชาวเมียนมาจำนวน 2,000 ซิมและหน้ากากผ้าจำนวน 2,000 ชิ้นเพื่อให้แรงงานชาวเมียนมาทั้ง 1,200 ครอบครัวที่กักตัวอยู่ในสถานที่พักสามารถใช้ติดตามข่าวสารท่องโลกออนไลน์และผ่อนคลายกับการดูหนังฟังเพลงได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยให้การกักตัวของแรงงานเป็นไปอย่างราบรื่นและลดโอกาสการระบาดของเชื้อตามมาตรการของรัฐได้เป็นอย่างดี
ซิมของ True Move H อันนี้นะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นซิมที่เราออกแบบมาให้สำหรับชาวเมียนมาใช้งานได้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าเป็นเมนูการใช้งานเนี่ยเป็นภาษาเมียนมา True เราเองเราก็มี call center ที่เป็นภาษาเมียนมาเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้บริการกับลูกค้าเมียนมาในประเทศไทยเราด้วยนะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ CP และ CPF ได้ส่งมอบความช่วยเหลือผ่านหน่วยงานต่างๆเพื่อทีมแพทย์กลุ่มแรงงานต่างชาติและกลุ่มเปราะบางมาแล้วหลายครั้งอาทิมอบอาหารพร้อมทานให้ทีมแพทย์ในโรงพยาบาลสมุทรสาครและนำผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมทานและไข่ไก่สดส่งมอบผ่านมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานตลอดจนมอบหน้ากากอนามัย CP ผ่านศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค และสถานทูตเมียนมา